Bl love story ภูมิใจนำเสนอ นิยายวายเรื่อง รักขังใจ นามปากกา ยังวาจิน พากย์เสียงโดย Free-feeling ตอนที่ ยี่สิบห้า เป็นแค่ของเก่า อย่าเห่าให้มันมากนัก ครอบครัวของเทมกำลังจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกคนแล้ว และพวกเขาก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข ว่าที่คุณพ่อลูกสองอย่างเทม ก็ดูแลเนิร์ดอย่างดี ไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยสักเรื่อง เขาจะทุ่มเทเวลาทุกวินาที เพื่อให้เนิร์ดกับลูกมีความสุขมากที่สุด เท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ ป๊าป๊า อีกนานไหมครับ ที่น้องจะออกมาวิ่งเล่นกับน้องไทม์ได้ อีกนานเลยครับ ตอนนี้น้องกำลังนอนอยู่ในท้องมามี เหมือนกับตอนที่น้องไทม์นอนอยู่ไง ตอนนั้นไทม์น่าจะตัวเท่านิ้วโป้งมั้ง นิ้วโป้งเหรอครับ ทำไมตัวเล็กจัง ชีต้ายังโตกว่าเลย น้องไทม์กล่าวขึ้นอย่างไม่เชื่อ สองสามีภรรยามองหน้ากันยิ้มยิ้ม เอ็นดูความไร้เดียงสาของลูกน้อย ไทม์คลานเข้าไปใกล้หน้าท้องของมารดา ก่อนจะแนบหูกับหน้าท้องของเนิร์ด เพราะเขาเห็นเทมทำบ่อยๆ สายตาคมจับจ้องภรรยาตนเองอย่างรู้ใจกัน น้องไทม์ดูตื่นเต้นกับการที่เขาจะได้มีน้องเป็นของตนเองจริงๆ เทมโน้มใบหน้าหล่อเข้าไปหอมแก้มเนียนของคนข้างกาย แล้วตามด้วยการหอมศีรษะของลูกน้อยต่อ ป๊าป๊า มัมมี่ น้องไทม์มีอะไรจะให้ดูด้วย อะไรเหรอครับ เนิร์ดถามลูกชายขึ้น ขณะที่นั่งปิกนิกกันอยู่ในสวนดอกไม้สามคนพ่อแม่ลูก เด็กน้อยพลาออกจากตักมารดา แล้ววิ่งกลับเข้าไปในห้องนอนตนเอง เขานำผีเสื้อตัวใหม่ที่เพิ่งฟักออกมาเมื่อคืน ให้พ่อกับแม่ดู มันเป็นผีเสื้อกลางคืน ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ และมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของผีเสื้อกลางคืน น้องไทม์ชื่นชมผลงานตนเองอย่างภาคภูมิใจ หนอนน้อยที่เขาเที่ยวเก็บมาเลี้ยงจากหลายๆที่ ได้แปรสภาพตัวเองออกมาเป็นผีเสื้อแสนสวยหลากหลายสายพันธุ์ โอ้ ชิต้า ชิต้าไปไหนแล้ว ป๊าป๊า มัมมี่ น้องไทม์ขอไปตามหาชิต้าก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าไปเที่ยวเล่นซนที่ไหนอีกแล้ว ตามหาแค่ในไร่เราก็พอนะลูก ถ้าไม่เห็นก็มาบอกป๊ากับมี อย่าออกไปตามหาข้างนอกคนเดียวเด็ดขาด มันอันตราย และที่สำคัญห้ามคุยกับคนแปลกหน้าด้วย เทมกำชับลูกน้อย เพราะเขาได้ข่าวมาว่าช่วงนี้พวกโจรที่ชอบลักพาตัวเด็กๆ มันเริ่มกลับมาระบาดกันอีกแล้ว และข่าวที่น่ากลัวกว่านั้น คือเด็กส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่มีสายเลือดพิเศษ เพราะเลือดชนิดนี้หายาก มีความต้องการในการซื้อขายกันมากขึ้น เนิร์ดเห็นเทมดูมีสีหน้าวิตกกังวล จึงได้เอ่ยปากถาม ซึ่งเทมก็ตัดสินใจบอกเรื่องนี้กับเขา จะได้ระวังตัวเองมากขึ้น ครู่หนึ่งก็มีคณะนักท่องเที่ยวจากบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง พาพนักงานมาพักผ่อนที่รีสอร์ทเปล่งรัศมีโชติ ทอยกับเชนก็ออกไปต้อนรับแขกทุกคนอย่างที่เคยทำประจำ แต่ครั้งนี้ผู้ที่มาเยือนนั้นมีคนหนึ่งที่เชนกับเทมรู้จักดี และไม่อยากพบเจอเขาเลย ซึ่งไม่ใช่แค่เชน ทอยเองก็เหมือนเคยเห็นหน้าผู้ชายคนนี้ที่ไหนสักที่เช่นกัน อ้าว สวัสดีเชน ไม่เจอกันนานเลย บังเอิญจัง ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ก็ไม่แปลกหรอกที่เราจะบังเอิญเจอกัน มาเที่ยวเหรอ ใช่ มาเที่ยว บริษัทฉันใจดีน่ะ บอสพาพนักงานมาเที่ยวศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการเกษตร เพื่อจะได้ไอเดียกลับไปต่อยอดสินค้าตัวใหม่ ที่กำลังทดลองกันอยู่ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ เชนพยักหน้า และหันไปสนใจนักท่องเที่ยวท่านอื่นๆต่อ แต่ทอยที่ยืนอยู่ข้างหลัง เหมือนจะสนใจผู้ชายคนนั้นมาก สายตาของทอยจับจ้องไปที่เขาจนลับสายตา เชนที่ยืนอยู่ข้างๆ นึกสงสัยขึ้นมา เลยอดที่จะถามคนรักไม่ได้ ทอย มึงมองอะไรขนาดนั้น มันมีอะไรให้มึงน่าสนใจหรอ กูรู้สึกคุ้นหน้ามันอะ เหมือนเคยเจอที่ไหน ว่าแต่มันเป็นใคร ทำไมมึงคุยกับมันเหมือนรู้จักกันดีจัง ดูจากคำพูดที่มันใช้ ก็น่าจะสนิทกันอยู่ มึงอย่าบอกนะว่ามึงคิดอะไรแบบนั้น กูบอกเลยว่าไม่ใช่ มันเป็นแฟนเก่าไอ้เทม ชื่อว่าก๊อต เคยคบกันตอนเรียน high school ช่วงที่มันไปเรียนแลกเปลี่ยนน่ะ แล้วก็เลิกกัน แต่พวกมันคบกันได้แค่เดือนเดียวเอง เพราะมันนอกใจไอ้เทมซะก่อน รักแรกของไอ้เทมว่างั้น แล้วไอ้เนิร์ดรู้เรื่องนี้หรือเปล่า น่าจะรู้มั้ง เพราะมันเคยไปหาไอ้เทมที่บ้านมาแล้ว ทอยหันขวับทันที แฟนเก่าแบบไหน ทำไมถึงบังเอิญเจอกับเทมและเชนบ่อยขนาดนี้ ฟังจากข้อมูลที่เชนเล่ามา เหมือนก็จะตั้งใจมาเจอเทมมากกว่า ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะไรหรอก และมันก็เป็นจริงอย่างที่ทอยคิดเอาไว้ด้วย ก๊อตพยายามเข้าหาเทมทุกครั้งที่เขามีโอกาส และนอกจากนั้นยังเข้าไปตีสนิทกับน้องไทม์ด้วย แต่เด็กน้อยก็มักจะหลบหลีกอยู่เสมอ และไม่ยอมเข้าใกล้ เพราะก๊อตชอบเข้ามาใกล้ชิดกับพ่อของเขาจนเกินงาม แม้แต่เด็กอย่างไทม์ก็ยังดูออก ครอบครัวคุณเนิร์ดกับเทมนี่สุขสันต์จังเลยนะครับ น้องไทม์ก็เหมือนเทมเอามากๆ ทั้งหน้าตาและนิสัย ดูเป็นเด็กฉลาดและมีอะไรพิเศษที่น่าสนใจดี เหมือนกับคุณเนิร์ดเลย ก๊อตเข้ามาพูดคุยกับเนิร์ดสองต่อสอง ขณะที่เขากำลังตัดแต่งกิ่งดอกไม้อยู่ในสวน ก็เหมือนครอบครัวทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษหรอก พิเศษสิครับ ถ้าไม่พิเศษ วิริยะเลิศรักจะอยากรับคุณเข้าเป็นสะใภ้ทำไม แถมยังปูทางความรัก ให้คุณกับเทมที่แต่งงานกันโดยไม่ต้องมีอุปสรรคอะไรเลย เพราะพวกเขาเคลียร์ทางไว้หมดแล้ว อุปสรรค รู้ได้ยังไงครับว่าไม่มีอุปสรรค คุณต้องการจะพูดอะไรกันแน่ นี่คุณไม่รู้จริงๆ หรือแค่แกล้งทำเป็นไม่รู้ ว่าการแต่งงานของคุณกับเทม มันก็แค่ละครฉากหนึ่ง เพื่อให้คุณกำเนิดทายาทให้กับเขา ซึ่งคุณก็ยินยอม เพราะรู้แต่แรกอยู่แล้ว ว่าทายาทที่เกิดจากโอเมก้าสายเลือดพิเศษอย่างคุณ มันหายากมากๆ จริงอยู่ ว่ามันอาจมีอุปสรรคบ้าง และอุปสรรคนั้นก็คือเทม เพราะเขาไม่เคยรักคุณเลย คุณก็เลยใช้วิธีสกปรก แย่งเทมมาจากพีม ไม่พอแค่นั้น ยังให้เพื่อนตัวเองไปหลอกล่อพีม เพื่อให้ตกหลุมรัก และแย่งพีมมาจากเทมอีกที เป็นวิธีที่ฉลาดมากเลยนะครับ ยิงปืนนัดเดียว ได้นกถึงสองตัว ผมนับถือใจคุณจริงๆ มีความสุขได้ยังไงกันนะ ที่แย่งของรักของคนอื่นมานอนกอดอย่างสบายใจ โดยไม่รู้สึกผิดอะไรเลย เนิร์ดหยุดการกระทำทุกอย่าง แล้วหันไปพูดกับก๊อต เพราะเขาวนเวียนมาพูดจากวนประสาทเนิร์ดแบบนี้ทุกครั้งที่มีจังหวะตอนที่เขาอยู่คนเดียว และแต่ละคำพูดก็ยิงประเด็นไปที่เรื่องของพีมกับเทม สาเหตุที่ทำให้ทั้งสองต้องเลิกกัน ก็มาจากเนิร์ดด้วยจริงๆ ก๊อตพูดสีหน้ายิ้มระรื่นแกมข่มขู่ว่าถ้าเทมรู้เรื่องนี้ เขาจะยังยอมอยู่กับเนิร์ดหรือเปล่า เพราะทุกวันนี้ที่เทมยังทนอยู่ ก็เพราะว่าเขาอยากได้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกเท่านั้น ถึงเทมจะรู้เรื่องพวกนั้นมาบ้างแล้ว แต่ยกเว้นเรื่องเดียวก็คือ เรื่องที่ทอยใช้ให้ใครไปหลอกพีม เพื่อสร้างระยะห่างระหว่างทั้งสองมากขึ้น ทั้งคู่จะได้เลิกกัน แวบแรก เนิร์ดก็มีโอนเอนตามคำพูดของก๊อตขึ้นมาบ้าง เพราะเขาไม่เคยบอกเรื่องนี้กับเทมเลย แต่เนิร์ดก็พยายามไม่แสดงอาการวิตกกังวลใดๆออกมา ให้อีกฝ่ายได้เห็น คุณนี่ รู้เรื่องส่วนตัวพวกเราดีจังเลยนะครับ ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ประหนึ่งนอนอยู่ใต้เตียงผมกับสามีเลย แต่ผมว่าข้อมูลคุณมันเก่าไปนะ ลืมอัปเดตไปหรือเปล่า จริงอยู่ว่าผมรู้เห็นทุกอย่าง และทำแบบนั้นจริง แต่ผมก็ชดใช้มันไปนานแล้ว และถ้าจะบอกว่า เขาไม่เคยรักผมเลย คนก็น่าจะเข้าใจผิดอีก คนที่มันไม่มีความรู้สึกต่อกันน่ะ ให้ตายยังไง มันก็ไม่ยอมให้อีกฝ่ายท้องลูกของมันหรอก โดยเฉพาะเสืออย่างไอ้เทม ถ้ามันมักง่ายขนาดนั้น ป่านนี้ ทายาทมันคงเกลื่อนเมืองไปแล้ว อย่าเอาเวลาที่เคยคบกันแค่ไม่กี่เดือน มามั่นอกมั่นใจสิ ว่าเขาจะยังเหมือนเดิม เพราะเวลาเปลี่ยน ใจคนมันก็เปลี่ยนไปด้วย และยิ่งเป็นคนที่เคยสร้างบาดแผลให้กับเขามาก่อนแล้วเนี่ย ยากนะครับ ที่เขาจะวนกลับไปอยู่จุดเดิมอีกครั้ง ถ้าเขาไม่โง่มากพอ <laughs> ตัวเองก็ไม่ได้ดีอะไร อย่ามั่นใจไปหน่อยเลย ว่าชนะ ก็แค่โอเมก้าที่ตั้งใจปล่อยให้ตัวเองท้อง เพื่อแย่งคนรักของคนอื่นมา โชคดีหน่อยก็แค่เกิดมาพร้อมสายเลือดพิเศษ อะไรมันก็เลยดูง่ายขึ้น ไม่เหมือนคุณใช่ไหมครับ ที่พยายามตั้งเท่าไหร่ ก็ทวงของรักเก่าคืนมาไม่สำเร็จสักที ชวดจากพีมมาแล้ว ก็ยังชวดจากผมไปอีก น่าเห็นใจนะครับ วางแผนทุกอย่างมาซะดิบดี แต่ก็ยังพลาด คว้าน้ำเหลวเหมือนเดิม ก๊อตหุบรอยยิ้มลงทันที เนิร์สแย่ยิ้มอย่างรู้ทัน วันที่ก๊อตเหยียบเข้ามาในไร่แห่งนี้ ทอยคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยพบเจอเขาที่ไหนมาก่อน และทอยก็นึกขึ้นได้ ว่าก๊อตคือผู้ชายที่เดินชนเขาในผับวันนั้น ซึ่งมือถือของทอยก็หายตั้งแต่ตอนนั้น และข้อความปริศนาพวกนั้นก็ยังคงส่งมาหาพิมพ์เรื่อยๆ แม้ว่าเขาจะแต่งงานใหม่ไปแล้ว แรกๆ พิมพ์ก็ไม่คิดจะบอกเรื่องนี้กับสามี เพราะรู้อยู่แล้วว่าคนที่ส่งข้อความพวกนี้มาไม่ใช่ทอย แต่เป็นคนอื่น ซึ่งไม่รู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไร แต่หลังจากทอยได้พบหน้าก๊อตอีกครั้ง พวกเขาจึงเอาเรื่องนี้มาปรึกษากัน และคิดว่าคงจะปล่อยไปไม่ได้แล้ว ไอ้เนิร์ด มึงจำตอนที่โทรศัพท์กูหายได้ไหม คนที่เดินชนกูวันนั้น คืออีก๊อต แฟนเก่าไอ้เทม แขกรายล่าสุดของเรา แล้วกูคิดว่าคนที่ส่งข้อความพวกนั้นไปหาพิมพ์ ต้องเป็นมันแน่ๆ เพราะไม่มีใครแล้วที่จะรู้เรื่องไอ้เทม แถมมันยังส่งข้อความไปหาพิมพ์ไม่หยุดอีก ทั้งที่มึงกับไอ้เทม ก็ไม่ได้ติดต่อกันตั้งห้าปี แล้วมันจะทำไปเพื่ออะไรวะ ทวงของเก่าคืนเหรอ ชัวร์เพราะมันเป็นรักแรกของไอ้เทม แล้วก็เลิกกันเพราะความสัมสันของมันเอง เชนเล่าให้กูฟังแล้ว ว่าไอ้เทมเคยถูกมันบอกเลิก เพื่อไปหาคนที่ดีกว่า แต่น่าจะเลือกผิดเลยต้องสมซานกลับมาหาของเก่า เป็นคนบอกเลิกเองแท้ๆยังหน้าด้านกลับมาทวงคืนอีก และถ้าให้กูเดานะ มันนี่แหละ คือตัวการที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทุกอย่าง คอยชุบมือเปิบ ตอนที่ไอเทมไม่เหลือใคร ไร้สาระชิบหาย มันจะอยากทวงไอเทมคืนทำไมวะ มันก็เป็นอัลฟาที่มีฐานะนี่ แค่กระดิกนิ้ว ก็มีคนพร้อมเข้าหาแล้ว หรือมันเพิ่งจะรู้ตัวว่ารักไอเทม ไม่ใช่หรอก แต่เพราะมันอับอายและเสียหน้าต่างหาก ที่โดนไอเทมปฏิเสธต่อหน้าคนทั้งมากมาย และยังถูกปฏิเสธการง้อขอคืนดีมาเรื่อยๆ ทั้งที่เมื่อก่อน ไอเทมเคยเป็นฝ่ายตามมันมาตลอด และที่สำคัญ ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ในจุดที่เลือกใครได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะความสัมสันของมัน ทำให้อัลฟาหลายๆคนนึกรังเกียจและขยะแขยง แถมที่บ้านก็ล้มละลาย ก็เลยต้องคลานเข่ากลับมาหาไอเทม เสียงเชนกล่าวแทรกขึ้น ขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยเรื่องนี้กันอยู่ ช่วงที่เชนกับเทมกำลังตามหาเนิร์ดกับทอยอยู่นั้น พวกเขาแบ่งเวลาส่วนหนึ่งไปตามสืบข้อมูลของบุคคลปริศนา ที่อ้างตัวว่าเป็นทอย เพื่อสร้างเรื่องให้พวกเขาเข้าใจผิดกัน ช่วงนั้นพิมพ์ก็กำลังท้องอยู่ด้วย จึงเกิดอาการเครียด จนต้องเข้าโรงพยาบาล เพราะตกเลือด ใครเป็นห่วงจนแทบคลั่ง เขาพยายามตามหาสาเหตุการป่วยของพิมพ์ จึงได้พบข้อความในมือถือเข้า และพอเขาไล่อ่าน จึงได้รู้ว่าข้อความพวกนี้ มันยังถูกส่งมาเรื่อยๆ เพื่อสร้างความร้าวฉานระหว่างทอยกับใคร ระยะเวลาการพบกันระหว่างเทมกับเนิร์ดจึงเลื่อนมาเร็วขึ้น พิมพ์เข้าโรงพยาบาลหรอวะใคร เป็นอะไรมากหรือเปล่า เครียดจนตกเลือดน่ะ แต่ว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ไอ้ทอย กูว่าเรื่องนี้ชักจะยังไงแล้วนะ คนที่อ้างว่าเป็นมึงอะ มันยังส่งข้อความมารบกวนพีมไม่เลิกเลย ไม่รู้ว่าต้องการเหี้ยอะไร แต่น่าจะเกี่ยวกับไอ้เทม มึงดูสิ ชีวิต happy ดีไหมครับ นอกจากจะได้ใช้ชีวิตใหม่ที่แลกมาด้วยความทรมานของคนอื่นแล้ว ยังได้คนรักใหม่ที่ไม่เคยรู้เลย ว่าเขาอยู่กับคุณเพราะความรัก หรือแค่การละครฉากหนึ่งเท่านั้น ที่เอามาหลอกล่อคนใจโลเลอย่างคุณ ผมคิดว่าคุณจะฉลาดกว่านี้ซะอีก ไม่คิดว่าจะโง่ ทั้งคุณและเทม ถูกทำให้เลิกกัน เพราะแค่คุณไม่ใช่โอเมก้าสายเลือดพิเศษ แต่มันก็คู่ควรแล้วล่ะ เพราะคุณไม่ใช่ตัวจริงตั้งแต่แรก ก็ไม่แปลกหรอก ที่ต้องคืนของให้เขาไป สงสารก็แต่เทม ที่ถูกปั่นหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า อกหักจากคนที่รักไม่พอ ยังต้องมาแต่งงานกับคนที่ไม่รักอีก น่าเห็นใจนะ มึงเป็นใคร ส่งข้อความมาแบบนี้ ต้องการอะไรจากกู กูก็เป็นเพื่อนเนิร์ดไง มึงทำให้เพื่อนกูเกือบตาย เพราะต้องเอาเลือดมาให้มึง แย่งคู่รักเพื่อนกูไปไม่พอ ยังได้พี่กูไปเป็นผัวอีก โชคดีสองชั้นเลยว่าไหม มึงคงยังไม่รู้ ว่าคนที่มึงนอนอยู่ด้วยทุกวัน เขาก็หลอกมึงเหมือนกัน หลอกให้มึงรัก เพื่อทำให้มึงกับเทมเลิกกัน แล้วมึงก็ทำได้ดีซะด้วย แต่จะโทษใครไม่ได้นะ เพราะมึงมันก็ใจง่ายเอง ทั้งง่ายและก็โง่ เหมาะแล้ว ที่จะอยู่ในการควบคุมของไอ้ไข่ เท่านั้นแหละ โลกของพิมพ์ก็มืดไปทันที เขาไม่เคยรู้เลยว่าใครเข้าหาเขาเพราะแบบนี้ ข้อความที่เคยได้รับมาแต่ละครั้ง พิมพ์ไม่เคยสนใจ เพราะรู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่ทอย แต่ข้อความล่าสุดทำเขาคิดมากเหมือนกัน เมื่อฟื้นขึ้นมา พิมพ์ก็เค้นถามความจริงจากใครทันที ซึ่งใครก็ยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือของพวกเขาจริง แต่สุดท้ายทอยก็ขอให้หยุดทำ ซึ่งใครนั้นได้หลงรักพิมพ์เข้าไปแล้ว ทุกการกระทำนอกเหนือจากนั้น ใครทำมันด้วยหัวใจจริงๆ ไม่มีการเสแสร้งแต่อย่างใด ในเมื่อทุกอย่างมาถึงขั้นนี้แล้ว จะโกรธกันไปก็เท่านั้น ใครเองก็ไม่เคยทำให้พิมพ์เสียใจเลย เขาจึงให้อภัยพ่อของลูกโดยง่าย และเหมือนทุกอย่างถูกจัดวางเอาไว้ เทมที่ทราบข่าวว่าพิมพ์เข้าโรงพยาบาล เขาก็ได้ชวนเชนมาเยี่ยมพิมพ์ ซึ่งเป็นจังหวะที่ใครกำลังเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้พิมพ์ฟังพอดี เทมที่ได้ยิน ก็โมโห และเข้าไปชกต่อยเขา เพราะเข้าใจผิด คิดว่าใครไม่ได้รักพิมพ์ แต่แค่มาหลอกเท่านั้น ไอ้ไข่ มึงทำแบบนี้กับพิมพ์ได้ไง มึงหลอกพิมพ์เหรอ ไอ้สัตว์ เฮ้ย ไอ้เทม ฟังมันก่อน ไอ้เหี้ยเอ้ย ก็ไม่เท่าที่มึงหลอกไอ้เนิร์ดหรอก กูเคยหลอกพิมพ์ก็จริง แต่กูก็เลือกที่จะหยุดทุกอย่าง เพราะกูรู้ตัวทัน และไม่อยากทำร้ายพิมพ์ ไม่เหมือนมึง รู้ทั้งรู้ว่าไอ้เนิร์ดจะเจ็บ แต่มึงก็ยังทำต่อ พวกมึงมาก็ดี กูจะบอกแม่งให้หมดทุกอย่างเลย รวมถึงไอ้ข้อความมาบ้านี้ด้วย มันไม่ใช่ฝีมือของไอ้ทอย แต่เป็นของใครก็ไม่รู้ ที่รู้เรื่องของมึงดีกว่าพิมพ์อีก เอาไปดูดิ ไอ้เชน มึงน่าจะรู้นะ ว่าแบบนี้ไม่ใช่ไอ้ทอยพิมพ์ เพราะถ้าแค่นี้มึงดูไม่ออก มึงก็เลิกกับน้องกูไปซะ ใครกล่าวขึ้นอย่างโมโหเช่นกัน เพราะจู่ๆ เทมก็เข้ามาชกหน้าเขาโดยไม่รอถามอะไรเลยสักคำ ทั้งเชนและเทมเลื่อนอ่านข้อความที่บุคคลปริศนาส่งมาทั้งวัน เวลามันยังคงส่งมาจวบจนปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้ทั้งสองคนกำลังตามหาเนิร์ดกับทอยอยู่ และไม่มีวี่แววจะพบตัวเลยด้วยซ้ำ อย่าบอกนะว่าพวกมึงไม่เชื่อ ใครเอ่ยถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แข็งกระด้าง เพราะเห็นเทมกับเชนดูไม่พูดอะไร นอกจากมองหน้ากันเท่านั้น ไม่ใช่ กูกับเทมกำลังคิดน่ะ ว่าจะแกะรอยคนคนนี้ ดูจากที่มันส่งข้อความมาหาพีมบ่อยๆขนาดนี้ น่าจะจงใจให้เทมผิดใจกับเนิร์ดแน่ๆ เพราะจุดอ่อนของไอเทมก็คือชีวิตของพีม ต้องตามสืบว่ามันเป็นใคร จุดประสงค์ของมันคืออะไร ทำไปทำไม เราได้ประโยชน์อะไร และที่สำคัญ มันต้องรู้จักมึงดีด้วยเทม เทมครุ่นคิดตามที่เชนพูด เขาเองก็สงสัยเหมือนกัน ว่าคนที่พยายามสร้างเรื่องให้พวกเขาแตกคอกัน น่าจะรู้จักกับเขา หลังจากนั้นทั้งสองก็ตามสืบมาเรื่อยๆ จนรู้ว่าเป็นใคร แต่ทั้งสองยังไม่ทำอะไรกับมันตอนนี้ จึงเลือกที่จะเก็บเอาไว้ก่อน รอดูว่ามันจะทำอะไรต่อไป ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน เนิร์ดกำลังปะทะคารมกับก๊อต โดยไม่แสดงอาการใดๆให้คนตรงหน้ารู้สึกว่าตนเองชนะ เพราะเคยเป็นคนรักเก่า แต่กลับกัน คนที่ตั้งใจจะมาพูดยุแยงให้อีกฝ่ายเกิดความสับสน ดันกลายเป็นคนที่ถูกต้อนเสียเอง สายตาของก๊อตดูล็อกแลกไปมา และมีความกังวลว่าฝ่ายตรงข้ามจะรู้อะไรมา ผมเองก็ไม่เคยพูดซะด้วยสิ ว่าตัวเองเป็นคนดี มีแต่คนอื่นคิดไปเองทั้งนั้น แต่แล้วไงล่ะ คุณจะทำยังไงต่อ เพื่อแย่งเทมคืนหรอ เพราะแผนทั้งหมดที่คุณทุ่มเทมา มันสูญเปล่าหมดเลย ต่อให้ไม่มีผม หรือพีม เทมมันก็ไม่กลับไปหาคุณอีกหรอก ไอ้เนิร์ด ก๊อตกัดฟันพูดอย่างโกรธเกรี้ยว ห้าปีที่ผ่านมา มันยังพิสูจน์ไม่พอหรอ ทำไมไม่หัดยอมรับความจริงบ้างล่ะ ว่าคนเขาไม่เอาแล้ว ยังไม่เลิกตอแยอีก เก่าก็อยู่ส่วนเก่าดิ อย่าพยายามปลุกถ่านที่มันมอดดับขึ้นมาเลย เพราะมันหมดอายุแล้ว ปลุกให้ตายยังไง มันก็ไม่ติดหรอก เข้าใจนะ กล่าวจบ เนิร์ดก็ใช้กรรไกรตัดไปที่กิ่งดอกไม้ ที่มันเป็นส่วนยื่นที่เกินออกมา พร้อมกับจ้องตาก๊อตเพื่อสื่อสารกับคนตรงหน้า ว่าอย่ามายุ่งกับคนของเขาอีก ก่อนจะเดินหนีออกไปจากตรงนั้น เพราะรู้สึกคลื่นไส้ มึงมั่นใจเกินไปหรือเปล่าไอ้เนิร์ด ก๊อตตะโกนไล่หลังเขามา และแสยะยิ้มราวกับเขาเป็นผู้ชนะ เพราะเขาเห็นเทมยืนหลบมุมอยู่หลังต้นไม้ ช่วงที่เนิร์ดกำลังพูดถึงเรื่องไข่หลอกพีมพอดี หางตาของเนิร์ดเห็นผู้เป็นสามียืนอยู่ ก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไร เขาตอบกลับก๊อตขึ้นไป ด้วยคำพูดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยผู้ชนะที่เหนือกว่า กูไม่เคยมั่นใจอะไรเท่านี้เลยว่ะ เป็นแค่ของเก่า อย่าเห่าให้มันมากนัก ตื่นได้แล้ว ที่ตรงนี้ ไม่ใช่ที่ของมึง เนิร์ดกล่าวอย่างผู้ชนะ แต่ในใจก็แอบมีหวั่นใจอยู่บ้าง ว่าเทมจะคิดยังไง กับคำพูดของเขาเมื่อครู่นี้ เพราะเขายังไม่ได้บอกเรื่องที่ใครหลอกพิมให้เทมฟังเลย พอเนิร์ดเดินลับสายตาไป เทมก็ก้าวออกมายืนอยู่ตรงหน้าก๊อต ชายหนุ่มรีบตีหน้าเศร้า เรียกคะแนนสงสารจากเทมทันที เทม เมื่อกี้เทมคงได้ยินหมดแล้วสินะ ว่าภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเทม เขาพูดอะไรบ้าง แต่ที่ก๊อตพูดไปแบบนั้น เพราะก๊อตโกรธแทนพิมพ์กับเทมนะ พวกนายต้องเลิกกัน เพราะแผนสกปรกของเนิร์ด เทมโอเคไหม ก๊อตเดินเข้าไปสัมผัสมือหนา เพื่อปลอบใจ แต่เทมก็ชักมือหนี และขยับถอยหลังให้อยู่ห่างๆเขา เทมไม่ได้เป็นอะไรนี่ ทำไมจะต้องไม่โอเคล่ะ ขอบใจนะ ที่เป็นห่วง แต่ทีหลังไม่ต้องลำบากหรอก และช่วยเว้นระยะห่างกับเทมด้วย เดี๋ยวเมียเทมจะเข้าใจผิด ส่วนเรื่องที่เขาพูด เทมไม่สนใจหรอก เพราะมันเป็นอดีตไปแล้ว เทมไม่เก็บมาคิด เพราะฉะนั้น ก๊อตก็ไม่ต้องมาเดือดร้อนแทน เรื่องของเทมเองแท้ๆ เทมยังไม่เดือดร้อนเลย เทม นี่เทมว่าก๊อตเสือกเหรอ แล้วแต่ก๊อตจะเข้าใจเลย เทมห้ามความคิดก๊อตไม่ได้หรอก แต่ขอร้องเถอะ เลิกยุ่งกับครอบครัวเทมสักที เรื่องระหว่างเรา มันจบไปตั้งนานแล้ว ไม่ว่าก๊อตจะพยายามทำอะไร มันก็ไม่มีประโยชน์หรอก กลับกัน มีแต่จะทำให้เทม เกลียดก๊อตมากขึ้น พอเถอะ อย่าทำให้เทมต้องเกลียดก๊อตไปมากกว่านี้เลย ก๊อตกำหมัดแน่น ไม่อยากยอมรับความจริง ต่อให้ถูกปฏิเสธอีกกี่ครั้ง เขาก็ยังไม่ท้อถอย แต่เทมพูดดักทางไว้ทุกอย่างหมดแล้ว เขาหาช่องทางเข้าหาเทมไม่ได้อีก และนอกเหนือจากนั้น สิ่งไม่ดีที่เขาปกปิดเอาไว้ เทมกับเชนรู้หมดแล้ว เทมปฏิเสธก๊อตอีกแล้วนะ แต่รอบนี้ ยังไล่ก๊อตออกจากชีวิตอีก ทำไมอ่ะ ก๊อตมีอะไรสู้มันไม่ได้เหรอ มันเองก็เคยทำผิดเหมือนกัน ทำไมเทมถึงให้อภัยมันได้ ทั้งไอ้เนิร์ด แล้วก็ไอ้พีม มันได้เริ่มต้นใหม่กับเทมหมด แต่กับก๊อต เทมกลับไม่แม้แต่จะให้โอกาส ไม่ยุติธรรมเลยสักนิด ในระหว่างที่พวกมันไปมีความสุขกับที่อื่น ก็มีแต่ก๊อตที่อยู่เคียงข้างเทม แต่เทมกลับปฏิเสธมันอย่างไร้เยื่อใย ทำไมถึงใจร้ายกับก๊อตนักล่ะ ก๊อตรู้ว่าสิ่งที่ก๊อตทำมันผิดมาก แต่ก๊อตสำนึกผิดแล้ว แล้วก็ปรับปรุงตัว เพื่อจะเป็นคนรักที่ดีของเทม เทมจะให้โอกาสก๊อตบ้างไม่ได้หรอ เทมเอือมระอากับก๊อตมากๆ เขาไม่น่าหลวมตัวไปรู้จักกับคนคนนี้เลย นอกจากจะเข้าใจอะไรยากแล้ว ยังไม่รู้จักเรื่องผิดชอบชั่วดีอีก ตอนนี้เขามีครอบครัวแล้ว และก็ไม่ใช่เทมคนเดิม ที่จะไปเที่ยว one night stand เหมือนเมื่อก่อน อีกอย่างก๊อตก็ไม่ได้อยากจะคืนดีกับเทม เพราะรักเทมหรอก แต่เพราะต้องการชิงตัวลูกของเขาต่างหาก น้องทามคือหนึ่งในเด็กพิเศษ ที่กลุ่มคนในตลาดมืดต้องการตัว แต่อิทธิพลของตระกูลวิริยะเลิศรักก็ใหญ่พอตัว การจะลักพาตัวลูกของเขามานั้น มันไม่ใช่เรื่องง่าย โอกาสนะ มันก็เลือกคนนะ ก๊อตทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่คิดสำนึกอย่างที่ปากพูดมาจริงๆ และที่สำคัญ ก๊อตไม่ได้รักเทม ก๊อตรักตัวเองต่างหาก และกลัวจะเสียหน้ามากกว่า ที่โดนปฏิเสธจากคนที่เคยเขี่ยทิ้ง และถ้าจะบอกว่ามีปัญหาเรื่องบ้านล้มละลาย ก็น่าจะไม่ใช่อีก หรืออาจจะเคยล้มละลายมาจริง แต่ก็ไม่นาน คนที่บ้านล้มละลายนะ มันประโคมของแบรนด์เนมทั้งตัวไม่ได้หรอก เทมขอเตือนไว้เลยนะ ว่าอย่ามายุ่งกับครอบครัวของเทม สิ่งที่ก๊อตทำอยู่ตอนนี้ มันเกินกว่าจะให้อภัยอีก เลิกได้ก็เลิกซะ ก่อนที่จะไม่มีโอกาส สีหน้าของก๊อตเปลี่ยนไปทันที ในแววตาคู่นั้น มันมีความวิตกกังวลอยู่ หรือเทมจะรู้แล้ว แต่เขาก็พยายามตีหน้าซื่อ ไม่เข้าใจในสิ่งที่เทมพูด ชายหนุ่มเบื่อที่จะพูดคุยกับเขาแล้ว ในเมื่อเตือนกันดีๆแล้ว แต่เขาก็ยังคงแสดงสีหน้าไม่รับรู้อะไร ก็เตรียมตัวรับผลกรรมที่ก่อเอาไว้เลย จากนั้นเทมก็เดินหนีออกไป ปล่อยให้ก๊อตยืนหงุดหงิดที่ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจสักอย่าง กูทุ่มเทมาตั้งเท่าไหร่ จะให้กูหยุดง่ายๆเหรอ ไม่มีทางหรอก เงินจำนวนมหาศาลกองอยู่ตรงหน้าขนาดนี้ ถ้ากูไม่รีบคว้าเอาไว้ ก็โง่เต็มทีแล้ว